จอมแม่นเผย Galaxy S ยี่สิบห้า Edge จะวางจำหน่ายแบบจำกัด ในช่วงแรกจะขายแค่เกาหลีใต้และจีนเท่านั้น ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางซัมซุงได้อวดโฉม Galaxy S ยี่สิบห้า Edge และธงสุดบางไปแล้วนะครับ พร้อมยืนยันว่าจะเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการออกมานะครับ ลือแล้วลือเล่า ดีเลย์บ้าง เลื่อนบ้าง ล่าสุดทาง iUniverse ก็ได้ออกมาเผยอีกครั้งว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับ จะเปิดตัวแบบจำกัดมากๆ ไม่ใช่ทั่วโลกเหมือนกับ Galaxy S ยี่สิบห้า Series รุ่นหลักครับ โดยจอมแม่นระบุว่าในช่วงแรกจะวางจำหน่ายแค่ประเทศเกาหลีใต้และประเทศจีนเท่านั้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ซัมซุงเลือกเปิดตัวรุ่นพิเศษแค่เฉพาะจีนและครับเกาหลีใต้ เพราะก่อนหน้านี้เมื่อปลายปีที่แล้ว Galaxy ซี โฟร์ Special Edition ก็วางจำหน่ายแบบจำกัดแค่ สอง ประเทศนี้เช่นกันครับ ส่วนจุดเด่นของ Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ก็มาพร้อมกับความบางสุดพิเศษเพียง ห้าจุดแปดสี่ มิลลิเมตร มีหน้าจอใหญ่ระดับ หกจุดหก นิ้ว มีกล้องหลังคู่ ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite